เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน แบคทีเรียกลุ่มหนึ่งแบ่งเซลล์โดยมีจำนวนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละชั่วโมง นะครับ ถ้าณปัจจุบันมีแบคทีเรีย หนึ่งพัน เซลล์ จงหาสูตรที่ใช้ในการ หาจำนวนแบคทีเรียเมื่อเวลาผ่านไปทีชั่วโมง นะครับเออนี่ประเด็นแรกนะให้หาสูตรการคำนวณ สอง เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ชั่วโมงจะมีแบคทีเรียทั้งหมดเท่าใด อันนี้ในส่วนของคำถามในประเด็นที่สอง ให้หาจำนวนแบคทีเรียเมื่อผ่านไป สิบ ชั่วโมง นะครับเรามาเริ่มที่หาสูตรคำนวณแบคทีเรียก่อนนะครับเออหาสูตรคำนวณ แบคทีเรีย นะ คำนวณจำนวนเซลล์ของแบคทีเรีย นะครับ นี่เราเริ่มต้นยังไงดี เราจะสร้างสูตรขึ้นมาได้เนี่ยเริ่มต้นนะเราควรจะเห็นแนวโน้มของตัวเลข ของจำนวนเซลล์ในแต่ละชั่วโมงก่อน นะครับก็คืออย่างนี้ครับ จำนวนเซลล์เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่นะจำนวนเซลล์ของ แบคทีเรียนะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เซลล์ ถูกไหม นะครับ ทีนี้เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมง นะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับจำนวนเซลล์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราก็จะได้ว่าเพิ่มขึ้น อันนี้หนึ่งชั่วโมงนะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย หนึ่งพัน นะจะเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อย นะครับ เอ่อ แล้วก็คูณกับ หนึ่งพัน อ่ายังไม่ต้องคำนวณออกมาเป็นมาเป็นตัวเลขนะติดเอาไว้อย่างนี้ครับ ยี่สิบ ส่วนร้อยเนี่ยมันจะได้ ศูนย์จุดสอง นะครับคูณ หนึ่งพัน อ่าติดไว้แค่นี้ครับยังไม่ต้องคำนวณตัวเลข อันนี้ที่เพิ่มขึ้นนะ อันนี้คือเซลล์ที่เพิ่มขึ้น ทีนี้เราลองพิจารณาอีกสักอันอันนี้คือเซลล์ที่เพิ่มขึ้นนะ อันนี้เซลล์เดิมอันนี้เพิ่มขึ้นนี่เราลองพิจารณาอีกสักอันก็คือว่า เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเซลล์รวมทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ ทำไมต้องหาเซลล์รวมเออหาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันมีประโยชน์นะครับเออ เซลล์รวมนะครับอ่ารวม หนึ่งชั่วโมงก็ทำไงครับเราก็เอา อ่า หนึ่งพัน ตั้งแล้วก็บวกกับที่เพิ่มขึ้นก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน จัดรูปนิดนึงครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ยังไม่ต้องคิดเลขออกมานะดึงตัวร่วม หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ดึงออกไปมันก็จะได้เป็นหนึ่งบวกด้วย ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หนึ่งพัน เออ หนึ่งคูณ เอ่อ หนึ่งบวก ศูนย์จุดสอง ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน อันนี้คือเซลล์รวมเมื่อผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ เอ่อ อ่ะ ชั่วโมงที่หนึ่งผ่านไป ลองมาดูอีกชั่วโมงดินะ ผ่าน สอง ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาดู เซลล์จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไหนครับ จากเซลล์รวมของชั่วโมงแรก อันนี้แหละที่บอกว่าให้หาจำนวนเซลล์รวมของชั่วโมงแรกออกมาด้วย เพื่อจะมีประโยชน์ตรงนี้ จะได้รู้ว่าชั่วโมงที่สองผ่านไปเนี่ย เซลล์จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ส่วนร้อยครับ จากไหนครับ จากชั่วโมงแรกก็คือมีเซลล์ทั้งหมดเป็น หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน เออ คูณเข้าไป นะครับ ศูนย์จุดสอง หารร้อย เอ่อ ยี่สิบ ส่วนร้อยก็เป็น ศูนย์จุดสอง นะ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน นะ เอาละ อันนี้คือที่เพิ่มขึ้นในชั่วโมงที่สองนะครับ ต่อมานะ ลองหาเซลล์รวมเป็นเท่าไหร่ครับ เซลล์รวมเราก็เอาเซลล์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ เออ ไปบวกกับ เซลล์เดิมของ ชั่วโมงแรกนะครับ ชั่วโมงแรกเนี่ยมันเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เป็นตัวเนี้ยนะครับ งั้นเราเอาเซลล์ของชั่วโมงแรกเนี่ยตั้ง นะครับ เออ เซลล์ของชั่วโมงแรกเป็น หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน ตั้ง แล้วก็บวกกับ เซลล์ที่เพิ่มขึ้นมานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าอันนี้ อันนี้เป็นตัวร่วมดึงตัวร่วมออกได้นะ พจน์สองพจน์นี้เหมือนกันเลย แสดงว่าเป็นตัวร่วม เราก็ดึงตัวร่วมออก ก็กลายเป็นนี้กลายเป็นหนึ่ง อันนี้กลายเป็น ศูนย์จุดสอง นะ อันนี้ดึงออกก็กลายเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน หนึ่ง คูณบวก ศูนย์จุดสอง ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน เออ อันนี้คือเซลล์รวมเมื่อผ่านไปชั่วโมงที่สอง นะครับ ต่อครับ เราลองมาดูผ่านไป สาม ชั่วโมง ชั่วโมง เออ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สัก สาม ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นแนวโน้มแล้วแหละ นะ อันนี้ทำไปก่อนสัก สาม ชั่วโมงก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็จัดการชั่วโมงที่สามนะ ทำไงครับ เราก็รู้ว่าเซลล์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ก็เป็น ยี่สิบ ส่วนร้อย คูณกับเซลล์เดิม เซลล์เดิมหมายถึงเซลล์ของชั่วโมง จำนวนเซลล์ของชั่วโมงที่สอง นะครับ ก็จำนวนเซลล์ของชั่วโมง ชั่วโมงที่สอง ก็เป็น หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คือตัวเนี้ยนะครับ เออ แล้วก็คูณ หนึ่งพัน ถูกไหม เออ ก็คูณเข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเลขออกมาก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพั เอออย่างนี้ครับ อันนี้จำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้น นะเอาละ ในชั่วโมงที่สามเราขอ พอแค่นี้นะเออ ทำแค่นี้ไม่ต้องหาเซลล์รวมของชั่วโมงที่สามแล้วไม่ต้องแล้วเริ่มจะเห็นอะไรแล้วนะเริ่มจะเห็นเขาของตัวเลขแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ย ประเด็นอย่างนี้ครับ ถ้า เราจะหาเราจะคำนวณจำนวนเซลล์ทั้งหมดใช่ป่ะเราก็ลองเอา จำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเอามารวมกัน แล้วก็เอาไปรวมกับเซลล์เริ่มต้นเราก็จะได้จำนวนเซลล์ทั้งหมดที่ t ชั่วโมง มันจะได้เป็นสูตรคำนวณออกมานะครับเออก็คือทำอย่างนี้ครับ นะ เราจะได้ว่าเซลล์ทั้งหมดนะพิจารณาอย่างนี้ เซลล์ทั้งหมด t ชั่วโมง เออเป็น t ชั่วโมงใดๆก็ได้นะครับเออเราจะพบว่าอย่างนี้ครับเซลล์ทั้งหมด t ชั่วโมงเนี่ย นะ มันก็หาได้จากเอา หนึ่งพัน ก็คือเซลล์เดิมมาบวกกับชั่วโมงที่หนึ่งครับ เออเมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมง นะ เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพบว่าเซลล์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน เออ แล้วผ่านไปชั่วโมงที่สองจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับเราก็บวกเข้าไปเพิ่มขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง เออ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง แล้วก็คูณ หนึ่งพัน อย่างนี้ครับ อ่ะอันนี้เป็นผ่านไปสองชั่วโมง นะ หนึ่งชมสองชมเออ นะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่สามนะผ่านไปสามชั่วโมงก็จะมีเซลล์ที่เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน เออ อันนี้สามชั่วโมง นะครับ แล้วถ้าชั่วโมงที่สี่นะครับเออเราก็บวกเข้าไปอีก นะครับเออ นะสี่ชมห้าชมนะครับเออ เมื่อเห็นแนวโน้มของตัวเลขแล้วเนี่ยชั่วโมงถัดๆไปหรือชั่วโมงที่ t อ่ะ เราก็พอจะคำนวณได้ว่า ก็เอา จำนวนแบคทีเรียเดิมมาบวกกับ แบคทีเรียที่เพิ่มขึ้นจำนวนแบคทีเรียที่เพิ่มขึ้นในชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามเอามาบวกกันให้หมดเราก็จะได้จำนวนเซลล์ทั้งหมด นะครับนี้โจทย์ให้หาสูตรการคำนวณจำนวนเซลล์เมื่อเวลาผ่านไปทีใช่ป่ะเออ เราก็ทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ ก็คือเราลองแบ่งมาพิจารณาตรงนี้ ลองมาพิจารณาตรงนี้นะอ่าปิดอันนี้ไว้ก่อน การบวกกันของตัวเลขสามพจน์นี้ นะมันบวกกันในลักษณะยังไงดูดีๆนะมันบวกกันในลักษณะที่ว่าถ้าเราพิจารณาอัตราส่วนระหว่างสองพจน์ที่อยู่ติดกันเราจะพบอย่างนี้ครับอัตราส่วนระหว่างพจน์สองพจน์นี้นะลองเอาพจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้า ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน แล้วหารด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ตัด หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตัดมันจะได้อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ครับเป็น หนึ่งจุดสอง นั่นเอง ถ้าเราพิจารณาพจน์ที่สองกับพจน์ที่สามเหมือนกันปิดพจน์นี้ไว้ก่อนนะพจน์ที่สองกับพจน์ที่สามเราจะพบว่าอย่างนี้ครับ อัตราส่วนของมันเนี่ยนะลองตั้งหารดูเอาพจน์ที่สามตั้งพจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้า หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตัดโอ้ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง หนึ่ง สอง ตัดไปตัวหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ตัดไปตัวหนึ่งเหลือ หนึ่งจุดสอง อีกตัวเพราะฉะนั้นในส่วนระหว่างสองพจน์ถัดมาเนี่ยเราจะพบอัตราส่วน เป็น หนึ่งจุดสอง เช่นกันเพราะฉะนั้นท่อนนี้นะเราจะพบว่าอย่างนี้ครับอัตราส่วนมันคงเดิม ก็ได้ข้อสรุปว่าเป็นการบวกของพจน์เหล่านี้นะตั้งแต่พจน์หนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็นต้นไปนะชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามเนี่ยมันเป็นการบวกกันในลักษณะที่เป็นอนุกรมเรขาคณิตครับ เพราะอะไรถึงเป็นเรขาคณิตเพราะอัตราส่วนของระหว่างสองพจน์ที่อยู่ติดกันมันคงเดิมนั่นเอง นะครับถ้าเรารู้อย่างนี้ว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตมันก็ง่ายแล้วครับเราก็จะพบว่าจากสูตรอนุกรมเรขาคณิตเนี่ย มันมีสูตรอยู่ว่า นะครับ เอส เอ็น เนี่ยผลรวมทั้งหมดเลยนะเราสามารถหาได้จาก เอ หนึ่ง คูณด้วย นะ r กำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็หารด้วย r ลบหนึ่งอย่างนี้ครับเออ ทีนี้ถ้าเราต้องการหา ผลบวกจนกระทั่งถึงพจน์ที่ t ใดๆนะพจน์ที่ t ใดๆนะ t ชั่วโมงเราทำไงครับเราก็ ชั่วโมงที่หนึ่ง นะครับ ก็ t เป็นหนึ่งชั่วโมงที่สอง t เป็นสองนะครับชั่วโมงที่หนึ่งมันสอดคล้องกับพจน์ที่หนึ่งชั่วโมงที่สองสอดคล้องกับพจน์ที่สองเพราะฉะนั้น n ตัวนี้แหละมันเป็นตัวบอก ชั่วโมงที่ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างนี้ครับเราก็แทน n เนี่ยด้วย t นะครับเออแทน n ด้วย t แล้วก็แทน เอ หนึ่ง ด้วยอะไรครับ เอ หนึ่ง ก็แทนด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกพจน์แรกตรงนี้นะอันนี้ยังยังไม่เอา นะครับ อ่า อ่ะทีนี้ทำไงต่อครับ R คืออะไรครับ R เมื่อกี้ก็คือ หนึ่งจุดสอง นะครับเออวิธีการคำนวณ R คำนวณไงครับเออ R เดี๋ยวคำนวณ R ให้ดูทดนิดนึงนะ R ก็เอาพจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้าใช่ปะเช่นสองพจน์เนี้ย ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน ตั้งแล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน ตัดตัด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ตัดก็เหลือ หนึ่งจุดสอง ถูกไหมโอเคนะเอาละทีนี้เราก็จัดการแทนค่าครับเออ S ก็แทนด้วย เอส ที นะอันนี้ก็เป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ก็แทนด้วย ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน นะครับเออแล้วก็ R ก็คือ หนึ่งจุดสอง กำลัง t นะ n ก็แทนด้วย t ไปเลยนะครับลบหนึ่งแล้วก็ หนึ่งจุดสอง ลบหนึ่งนะครับอ่ะคิดเลขออกมาครับ R S T ของเราก็เป็นนะ ศูนย์จุดสอง คูณ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งจุดสอง กำลัง t ลบหนึ่ง อันนี้ หนึ่งจุดสอง ลบหนึ่ง ก็กลายเป็น ศูนย์จุดสอง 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 ตัดได้อย่างนี้ครับอืมเอาละทีนี้เราก็จะได้ เอส ที ของเราเป็นเท่าไหร่ครับนะก็เป็น หนึ่งพัน นะครับแล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดสอง t ลบหนึ่ง ครับกระจายพันเข้าไปครับก็จะได้ เอส ที เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดสอง กำลัง t ลบด้วย หนึ่งพัน เอออันนี้คือจำนวนเซลล์ที่นับที่เพิ่มขึ้นนะครับเออที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่ชั่วโมงแรกแต่ยังไม่นับรวมเซลล์เดิมที่มีอยู่นะครับเอออันนี้เซลล์ที่เพิ่มขึ้นจำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้นเออนะจำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้นนะครับเออโอเคนะอ่ะอันนี้จำนวนเซลล์ที่เพิ่มขึ้นนะแต่เราต้องการอะไรครับเราต้องการพิจารณาจำนวนเซลล์แบคทีเรียทั้งหมดเมื่อเวลาผ่านไปทีนะครับเออถ้าพิจารณาทั้งหมดทำไงครับพิจารณาจำนวนเซลล์ทั้งหมด นะครับเราก็เอา เอส ที ตัวเนี้ยนะครับ เอส ที ตัวเนี้ย เอ่อเท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดสอง กำลัง t ลบ หนึ่งพัน เนี่ย เอามาบวกอะไรครับเอามาบวกกับ หนึ่งพัน ซึ่งเป็นเซลล์ในจำนวนเซลล์ตอนเริ่มต้น บวกเข้าไปด้วยนะครับเออบวก หนึ่งพัน ตัวนี้เข้าไปด้วย เอาละทีนี้ลบ หนึ่งพัน บวก หนึ่งพัน มันก็จะกลายหายกลายเป็นศูนย์สุดท้ายเราจะได้ เอส ที ของเราเป็น หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดสอง ที สรุป เจ้า เอส ที ตัวนี้แหละครับที่จะเป็นสูตรในการคำนวณจำนวนเซลล์ทั้งหมดณเวลาที่เวลา t ใดๆนะครับอ่างั้นเราก็หมายความว่าเราได้ออกมาแล้วนะการหาสูตรของเราก็ได้สูตรนี้ออกมาสูตรคำนวณจำนวนเซลล์นะครับเป็นสูตรที่เราสร้างขึ้นมาจากความรู้เกี่ยวกับอนุกรมเรขาคณิต นะครับ อ่ะทีนี้ง่ายแล้วล่ะ นะครับคำถามต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปสิบชั่วโมงจะมีแบคทีเรียทั้งหมดเท่าใดนะเราก็ เมื่อผ่าน ไป สิบชั่วโมงทำไงครับเราก็แทน t เท่ากับสิบ ลงใน เอส ที เพราะ เอส ที ตัวบนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอส สิบ ของเราก็เท่ากับ หนึ่งพัน คูณด้วย หนึ่งจุดสอง กำลัง สิบ นั่นเอง นะครับ ก็จัดการคิดเลขออกมานะครับ นะก็จะได้ หนึ่งจุดสอง กำลัง สิบ คูณ หนึ่งพัน ก็คงต้องไปกดเครื่องคิดเลขนะ หนึ่งจุดสอง กำลัง สิบ ก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณกัน สิบ ครั้งเนี่ยเรานั่งคูณคงไม่ไหวนะลองไปกดเครื่องคิดเลขดูก็จะได้ หนึ่งจุดสอง กำลัง สิบ แล้วก็ไปคูณพันจะได้เป็น หก เท่าไหร่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซลล์เออตัดทศนิยมอะไรออกไปนะโดยประมาณนะครับ หนึ่ง ไม่ใช่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เซลล์เออ นะครับอ่ะสรุปเราก็ตอบเป็นคำตอบได้อย่างนี้ครับเออนะ สรุปข้อนี้ตอบว่า นะครับ อ่ะตอบ สูตรคำนวณ เซลล์ นะครับเออ สูตรคำนวณจำนวนเซลล์นะครับก็คืออะไรครับคือ เอส ที เอส ที เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดสอง กำลัง t นะครับ มันพื้นที่ไม่พอนะเนี่ยตอบให้ตรงนี้แล้วกันอ่ะตอบอย่างนี้ครับ สูตรคำนวณ จำนวนเซลล์ คือ เอส ที เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดสอง ที นะครับ แล้วก็ เมื่อ ผ่านไป สิบ ชม จะมีจำนวน แบคทีเรีย นะจำนวนเซลล์ แบคทีเรีย ทั้งหมด เป็น หมดประมาณ ประมาณเท่าไหร่ครับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซลล์ อ่าก็จบแค่นี้นะครับ